ก็มาอยู่สำหรับเกมไม่ใช้เน็ตประจำสัปดาห์กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่รอคอยเกมไม่ใช้เน็ตอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับเนาะก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่ร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า
Of sorts. Thank God we're not keeping score. Losing our mind to cannibal corpse, making that thing swing back and forth.
เกมที่มีชื่อว่า Mars Survivors นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแบบสาดกระสุนมันๆเล่นชิวๆไม่ได้คิดอะไรมากเกมนี้ตอบโจทย์มากๆเพราะเกมนี้จะเป็นเกมแนว roguelite สาดกระสุนกระจุยกระจายสู้กับปีศาจบนดาวอังคารนั่นเองนะครับตัวเกมจะมีพวกปีศาจนี่ค่อนข้างออกมาเยอะแล้วก็ตัวเกมจะมีอาวุธปืนให้เราเลือกเล่นก็เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็มี skill อัปเกรดให้เราเรื่อยๆ skill ก็จะมีแบบว่าขั้น1ขั้น2ขั้น3ด้วยนะแล้วก็จะมีตัวละครต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันแต่ละตัวก็จะมี skill แตกต่างกันไปด้วยนะครับเนาะใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้ภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกแนวพิกเซลภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะครับเนาะก็ไปลองเล่นกันดูได้นะใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวยิงนะครับแล้วก็มองหาเกมแนวยิงมาใหม่ด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับมีโหมดต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายนะมันจะมีตั้งแต่โหมดที่เป็น 5v5 เล่นกับบอทนะครับแล้วก็โหมดแคมเปญเล่นตามเนื้อเรื่องก็มีเหมือนกันตัวเกมยังมีระบบ skin ปืนภาพกราฟิกที่ค่อนข้างสูงแล้วก็มีปืนที่เราเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าภาพกราฟิกเนี่ยก็ถือว่ามือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะครับสำหรับเกมนี้เนาะเกมแนวต่อสู้กันบ้างใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวต่อสู้อยู่แล้วแล้วก็มองหาเกมแนวต่อสู้ด้วยเนี่ยคือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Modern Fighting Fighting Game นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวต่อสู้ที่ค่อนข้างที่สนุกเลยทีเดียวนะครับเนาะแล้วก็ตัวละครภายในตัวเกมเนี่ยมีเยอะมากมายให้เราเลือกเล่นกันนะครับแต่ละตัวละครก็จะมี skill หรือว่ามีท่วงท่าแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเล่นในรูปแบบไหนนะครับเนาะตัวเกมยังมี skill ให้เราใช้ด้วยนะครับว่าเราเนี่ยสามารถใช้ skill อะไรแต่ว่าส่วนใหญ่นะครับ skill มันจะเหมือนกันนะครับเพราะว่าอารมณ์แบบว่าใช้มีดใช้เวทใช้อะไรต่างๆก็คือมันคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าจะแตกต่างกันก็คือท่วงท่าของแต่ละตัวละครนั่นเองมีการอัปเกรดนะครับมีการใช้ skill ด้วยเหมือนกันนะครับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเกมภาคต่อแล้วก็เป็นแนวซอมบี้กันบ้างนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The Outlands 2 นะครับสำหรับเกมนี้นะครับทุกคนน่าจะเคยได้เล่นกันอยู่ในภาคแรกแล้วก็เป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่ามือถือสเปคต่ำเล่นได้แล้วก็กราฟิกจะเป็นออกแนว Minecraft เพราะว่าเป็นแนว Polygon นั่นเองนะครับแล้วก็เล่นค่อนข้างสนุกเลยซึ่งตัวเกมในภาค 2 นี้เขาได้เพิ่ม feature ใหม่เข้ามา ก็คือการเล่นกับเพื่อนได้หรือว่าสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้นั่นเองนะครับใน map นะก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็เล่นชิลๆเล่นกับเพื่อนได้ให้สนุกมากมายเลยนะครับสำหรับเกม The Outland 2 นะครับภาพก็ยังคงเดิมเพิ่มเติมก็มีการเล่นกับเพื่อนเข้ามานะฮะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะต้องบอกเลยว่าเป็นเกมระบายอารมณ์อีกเกมหนึ่งที่ทางพัฒนาสายเกรียนเขาทำขึ้นมา อย่างเกมที่มีชื่อว่า Shark Rage นะครับสำหรับเกม Shark Rage จะเป็นเกมแนวปลาฉลามที่เราเนี่ยจะไล่กัดคนเฉยๆเลยภารกิจไม่มีอะไรมากก็ให้กัดคนไปวันๆนะครับแล้วก็นำเอาตังค์ที่ได้หรือการฆ่าคนที่ได้เนี่ยไปอัปเกรดตัวของเรานั่นเองนะฮะก็ตัวเกมนะครับเป็นเกมที่เล่นชิวๆนะครับแล้วก็เกมนี้เล่นไม่ได้นานนะเพราะว่าตัวเกมไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรที่ยากเยอะอะไรขนาดนั้น แต่ว่าตัวเกมก็ให้เราเล่นอย่างสนุกสนานได้เหมือนกันกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับผมเกมแนวสายฮาที่ทุกคนหลายคนก็น่าจะรอคอยกันอยู่ แล้วก็เปิดให้บริการใน store ไทยกันเรียบร้อยอย่างเกมที่มีชื่อว่า DEER Simulator Future World นะครับสำหรับเกมนี้ก็เปิดให้ PC มาก่อน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเกมฮามากๆนะครับก็คือแบบว่าเราเนี่ยจะได้เล่นเป็นกวางตัวหนึ่งเกมนี้ครับเราดียังสามารถอัปเกรดตัวของกวางของเราให้มีความโหดเพิ่มมากขึ้น ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เราเนี่ยจะสวมใส่ด้วยนะครับตัวเกมไม่มี quest นะก็คือให้เราเล่นตามอิสระเลยเราจะทำอะไรก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับเรานะครับจะทำลายจะสู้กับตำรวจหรือว่าจะสู้กับสรรพสัตว์ต่างๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้ก็สามารถลองเล่นกันได้ แล้วก็ตัวเกมนะครับจะเป็นภาพกราฟิกออกแนว polygon เนาะแล้วก็รูปแบบเกมจะเป็นรูปแบบการเล่นแบบ Open World ด้วยนะ ก็ยังคงเป็นเกมที่แบบเล่นง่ายๆ เล่นชิลๆกันอยู่นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Teeny Tiny Town นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวสร้างเมืองแล้วก็ขยายเมืองนะครับแต่ว่าตัวเกมมันจะเป็นเกมแบบคล้ายๆ แนวเรียงเหรียญนะครับก็คือถ้าเราเรียงตัวของสิ่งก่อสร้างภายในตัวเกม ให้เป็นสิ่งก่อสร้างใหม่ แล้วก็เป็นการสร้างเมืองแบบสไตล์ใหม่ๆนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็อาจจะแตกต่างจากแนวเรียงเหรียญนะครับแล้วก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่เล็กน้อยนั่นเองนะครับตัวเกมจะเล่นเป็นด่านไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีการปลดล็อกตัวของด่านต่างๆ เพิ่มขึ้นมาก็อย่างเช่นด่านที่เป็นน้ำแข็ง หรือว่าด่านที่เป็นธรรมดาก็มีเหมือนกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับกราฟิกก็ถือว่าเป็นแนวพิกเซลพิกเซลนั่นเองนะ โอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมในตำนานอีกเกมหนึ่งอย่างเกมที่มีชื่อว่า Cat Quest 2 นะครับสำหรับเกม Cat Quest 2 เนี่ยเป็นเกมที่ port ลงมาจาก PC แล้วก็เป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่ารับรองระบบภาษาไทย มีซับไทยให้เราได้ดูกันด้วย ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว Action RPG ประจนภัยแล้วก็เป็นแบบ Open World ด้วยกราฟิกมันจะเป็นแนว 2 มิตินะครับที่เราเนี่ยจะไปอยู่ในโลกน้องเหมียว ในโลกแบบแฟนตาซีนั่นเองนะครับเกมนะครับยังสามารถเล่นในรูปแบบโซโล่ในรูปแบบ co-op กับเพื่อนได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถเอาไอเทมต่างมาอัปเกรดตัวของเราให้มีความสามารถเพิ่มมากขึ้นได้ ตัวเกมยังมีไอเทมใหม่ๆที่เราเนี่ยยังต้องไปลองกันค่อนข้างเยอะแยะมากมาย ต้องบอกว่าตัวเกมค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินมาก แล้วก็จะมีความน่ารักมากๆเลยนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปเล่นกันได้ แต่ว่าตัวเกมจะอยู่ใน Apple Arcade ว่าอยู่ใน iOS เท่านั้นนะครับ Play Store ยังไม่มีนะ ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวเนื้อเรื่องนะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Lucien Lenes นะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับตัวเกมนะครับจะพูดเรื่องราวประจนภัยในโลกแห่งความรักนะครับที่เราเนี่ยจะเล่นเป็นแบบ2ฝั่งนะครับทั้งจะเป็นฝั่งผู้ชายแล้วก็ฝั่งผู้หญิงนะครับแล้วก็แต่ละฝั่งจะมีเนื้อเรื่องที่แตกต่างกันไป ให้มาบรรจบกันหรือว่ามาหากันให้ได้ ในการเลือกในตัวเกมนี้นะครับจะมีการเลือกบทสนทนาด้วยนะครับว่าเราเนี่ยจะตอบอย่างไร ถ้าเราตอบอย่างนั้นจะส่งผลกับตัวเกมอย่างไรนะครับตัวเกมนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็จะมีความลึกซึ้งภายในตัวเกมอยู่แล้วเนาะภาพกราฟิกภายในเกมแนว art ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นเกมมุมมองด้านข้างนั่นเองนะเกมที่มีชื่อว่า Teppen Benchotaka นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่อยู่ในธีมนักเลงย้อนยุคนะครับที่อยู่ในสไตล์ญี่ปุ่น ตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทบาทเป็นนักเลงที่แข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียนให้ได้นะครับเราก็ต้องต่อสู้กับพวกนักเลงในโรงเรียนให้หมดไปนะฮะตัวเกมเล่นไม่ยากนะครับแค่เราต่อสู้ฝึกฝนนะครับไปเรื่อยเกมจะมีเนื้อเรื่องให้เราได้อ่านกันด้วยใครที่ชื่นชอบเนื้อเรื่องอยู่แล้วนะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ภาพกราฟิกภายในตัวเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกแนว pixel art เลยนะแล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะ Underground Blossom Rise นะครับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวแก้ไขปริศนากราฟิกสุดคลาสสิกแล้วก็ประกอบดนตรีแบบอินดี้อินดี้หน่อยนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ต้องบอกว่าใครที่ชื่นชอบกราฟิกในสไตล์แนวนี้ต้องโหลดแน่นอนนะครับตัวเกมจะเป็นเวอร์ชัน demo นะครับตัวของเวอร์ชันแท้ยังไม่มานะครับตัวเกมนะครับจะให้เราเนี่ยไปสำรวจวัยเด็กของลอร่านะครับแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราเนี่ยได้ไปเผชิญกัน แล้วก็ได้ไปผจญภัยกันด้วย ได้ไปเจอกันด้วยเนาะแล้วก็ตัวเกมจะ มีปริศนาต่างๆให้เราไปแก้ไขกันค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ตัวเกมก็จะจบไวมากๆนะครับเพราะว่าตัวเกมยังเป็นตัว demo อยู่นั่นเองนะครับก็สามารถไปทดลองเล่นก่อนได้นะใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวแก้ไขปริศนาเป็นแนวเรียงตัวอักษรด้วยเนี่ยคือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Food Work Cooking Cat Puzzle นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวแก้ไขปริศนาอักษรไขว้สำหรับคนที่ชื่นชอบเล่นเป็นแนวคำศัพท์ด้วยในเกมนี้ตอบโจทย์มากๆนะเพราะตัวเกมจะนำเอาคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารนะครับมาให้เราเนี่ยได้ไปเรียงต่อกัน เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นชิลแต่ว่าก็จะมีความยากภายในตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีด่านต่างๆให้เราเนี่ยไปเพลิดเพลินกันค่อนข้างเยอะแต่ละด่านนะครับก็จะเป็นอาหารในแต่ละประเทศด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นเกมที่น่าเล่น แล้วก็เล่นสนุกเล่นเพลินกราฟิกก็สวยงามมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับเกมมีชื่อว่า Idol Cooking School นะครับสำหรับเกม Idol Cooking School จะเป็นเกมแนวบริหารจัดการโรงเรียนสอนทำอาหารของเรานั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะสร้างเชฟต่างๆ เพื่อมาทำอาหารแล้วก็มาสร้างร้านเพื่อจะให้ตัวของร้านของเราเนี่ยมีความใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเกมค่อนข้างจะมีอะไรต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยนะครับการอัปเกรดตัวของร้านอาหารของเราด้วยนะครับยิ่งเราเล่นเยอะเท่าไหร่ก็จะมีการอัปเกรดเยอะเพิ่มตามเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีมูลค่าเงินภายในเกมก็เยอะเหมือนกันนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีนะครับภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะต่อมาเนี่ยก็เป็นเกมที่ได้แรงบันดาลใจที่มาจากเกม Only Up บน PC ที่เป็นเกมแบบว่าเดินไปเรื่อยขึ้นตัวของสิ่งของไปเรื่อยเกมนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับเนาะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Dumb Way to Climb นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เราจะประจนภัยเดินหน้าขึ้นสู่จุดสูงสุดนะครับเนาะก็คือเกมมันจะให้เราเนี่ยเดินกระโดดขึ้นสิ่งกีดขวางแล้วก็ไปจนถึงจุดสูงสุดให้ได้ผมไม่รู้กันว่าจุดสูงสุดของตัวเกมมันคือตัวไหนก็คือถ้าเราเล่นเซียนก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแหละแล้วก็ตัวเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ภาพกราฟิกค่อนข้างจะมีความสวยงามมากๆเลยนะครับภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 นั่นเองนะเกมภาคต่ออย่างเกมทำฟาร์มกันบ้างในสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Farming Simulator 23 Mobile หรือว่า 2023 นั่นเองตัวเกมนี้นะครับต้องเลยว่าเป็นเกมที่ยอดนิยม สำหรับใครหลายๆคนนะครับเพราะว่าตัวเกมมันจะทำออกมาได้ค่อนข้างสมจริงมากๆถึงราคามันจะสูงไปหน่อยถ้าซื้อไปก็คุ้มอย่างมากเลยนะครับสำหรับเกมทำฟาร์มตัวนี้นะสำหรับเกมทำฟาร์มนี้จะให้เราเนี่ยขับรถหรือว่าเครื่องจักรต่างๆที่จะสามารถทำฟาร์มได้ก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะไปเล่นกันภารกิจภายในตัวเกมค่อนข้างเยอะแยะมากมายส่วนรถภายในตัวเกมก็มีให้เราเลือกขับมากถึง100กว่าคันเลยนะครับก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะโอเคนะครับก็มีบ้างสลับ15เกมไม่ใช้ในประจำสัปดาห์นะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากติดตามกันแล้วก็แชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผม